สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ สำหรับคลิปนี้ สิมาเว้าจา นะครับ กันสองเรื่องใหญ่ๆ นะครับ สองเรื่องที่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้ ว้าวกัน นะครับ ได้เตรียมโตกัน อ่าแล้วก็ให้ เขาเอิ่นว่า ใจฟูกันนะฮะ อืม กะอรุณสวัสดิ์กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปเช้าๆอย่างเงี้ยนานแล้วนะครับ เนาะ อันนี้ก็วันที่แปดนะครับผมแปดธันวาคมนะครับ Infinity นะครับ พี่น้องครับ ขึ้นเอาประเด็นใหญ่เลยนะครับเรื่องแรกเลยเรื่องใหญ่เลย บอสโจ นะครับ จัดหนัก แค่ค่าตัวก็เป็นแสนแล้ว นี่ นะฮะ ค่าตัวเป็นแสนอย่างครับ เป็นอย่างคือว่าค่าตัวเป็นแสน นะครับทำไมถึงบอกค่าตัวเป็นแสน นั่นก็คือโปรเจกต์เพลงใหม่พี่แม่นครับ พี่แมนมณีวัน เอาเพลงพี่แมนมณีวันก่อน นะครับคือตอนนี้ก็คือเพลงพี่แมนมณีวัน ผมสิไล่ให้ฟังครับนี่คือเฉพาะเพลงพี่แมนมณีวัน เปิดโปรเจกต์ใหญ่ของค่ายต้อนรับพุทธศักราชใหม่แห่งปี นี่คือเพลงที่สองของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อจากน้องโซเฟีย นะครับอันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋ง นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คนนะครับที่เบิ่งแง่งนะครับศิลปินในค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเบิ่งแง่งอีหลาโซเฟียเล็กน้อยนะครับที่มีความฝันคือกันโดยที่มีพี่อุ๋งอิ๋งนะครับเป็นไอดอล นะครับ สูงสุดกับปื๊ดขึ้นมาอยู่อันดับสี่นะครับแล้วก็ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็อยู่อันดับที่สองของเพลงมาแรง นะครับใน YouTube Thailand อ่านะครับเพลงที่สี่เป็นของน้องโซเฟียตอนนี้ก็ย้อนลงมาอยู่อันดับที่ห้าแต่ว่าก็ถือว่ามาแรงต่อกันจากทางค่ายนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังเขาเอ่นว่ายังยังถือหัวเรืออยู่นี่ตามถ่ายมากก็เป็นน้องโซเฟียนะครับตามถ่ายมากก็เป็นอัน พระเอกวัดนะครับเดี๋ยวก็ต่อกันขึ้นมาอีก อยากให้พี่น้องฮักแพงเบิ่งแยงกันแนวนี้แหละครับนี่แหละผมมัก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับมีหยังกับเบิ่งแยงกันเป็นปึกแผ่นเดียวกันนะครับอาจสิมีคนที่สิมายุแยงตะแคงรั่วพยายามเฮ็ดให้ เอฟ ซี นะครับแตกความสามัคคีกันพี่น้องให้คิดคำที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเฮาสามัคคีกันนะครับเอ่อถ้าเฮาเป็นปึกแผ่นกันบ่มีสิ่งใดสิมาทำลายได้บ่มีสิ่งใดที่มายุแยงเฮาได้ในสิ่งที่ผิดนะครับแล้วก็นี่เปิดโปรเจ็คใหญ่ครับของค่ายต้อนรับพุทธศักราชแห่งปีนะศิลปินแมนมณีวรรณผลงานเพลงคนเมาก็มีหัวใจนะครับนักแสดง เอ็ม วี ฟังดีๆครับเบอร์หนึ่งนะครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาก็คงแม่นอายพี่เพชรสหรัฐครับเจ้าของผลงานต้นฉบับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอาย featuring กับบอโจครับนี่ต้นกำเนิดนะครับนี่คือศิลปินและกันนี่คือนักแสดง เอ็ม วี นะครับสองกับสามครับมาแพ็คคู่ครับครูเบียร์กับเน่เงินว้าวนะครับเป็นตะมั่นแค่แค่ดูนักแสดงเนี่ยครับก็กับบีบแล้วบีบอารมณ์แล้วนะครับอ่าแล้วทีม production ก็คือ production คู่บุญตามที่เฮาได้สัมผัสกันต่างๆนานาก็คือน้ำเพชรสตูดิโอนะครับก่อนหน้านี้ก็คือเพลงน้องโซเฟียนะครับเพลงก่อนนี่นะครับที่ปล่อยไปก็คือเพลงน้องโซเฟียกับทีมพี่น้ำเพชรสตูดิโอเหมือนกันนะครับแล้วนะครับปักธงมาแล้วครับถ่ายทำวันที่สิบแปดมกราคมนะครับวันที่สิบแปดมกราคมเป็นวันพระนเรศวรนะครับถือเป็นวันกองทัพไทยเป็นไงครับบอสโจผมบ่ฮู้อันนี้ผมบ่ได้มีการสนทนากับเราได้ผมไม่รู้ว่าบอสโจตั้งใจนะครับให้ตรงกับวันพระนเรศวรหรือไม่ถือว่าเป็นวันแห่งชัยชนะเด้สำหรับผมนะอ่า on air ทั่วโลกปักธงมาแล้วครับยี่สิบห้ามกราคมที่ช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับโปรดิวเซอร์คือเก่าครับทันทนายเอครับโปรดิวเซอร์นะ โจยมนินทร์ทุ่มทุ่มทุนสร้างอำนวยการผลิตลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดภูมิใจเสนอนะครับ โดยมีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสนับสนุนเป็นกำลังใจทุกยอดแชร์ทุกยอดคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ทุกยอด Subscribe นะครับมีคุณค่านะครับด้วยความฮักแพงนะครับเตรียมพร้อมเฮ้าพี่น้องครับนะฮะคือแค่นี่เงินกับคู่เบียร์เนี่ยนะครับสมมตินี่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจเนาะนะครับเห็นบ่ตามไลฟ์ก็จะมีการไลฟ์สดหรือว่าขายสินค้าออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วเพิ่นมาแสดง เอ็ม วี นะครับเพิ่นเคยแสดง เอ็ม วี มาอยู่แล้วก่อนหน้านี้แต่เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับซะส่วนใหญ่แต่ที่เพิ่นมาถ่าย เอ็ม วี เองแสดงว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วเพลงนี่พี่น้องครับผมกระซิบมาเลยครับคนเมาก็มีหัวใจนี่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นบทเพลงที่บอกมาผมกะเขาเอิ้นว่าผมกะอึ้งกับกับพี่ทนายเอเด้กับท่านทนายเอนะครับว่าเราสามารถบีบนะครับบีบความต้องการบีบอารมณ์เข้าไปในเพลงนี้ได้จังไดนะครับพี่น้องถ้าฟังเด้ออีหลีครับแต่ละแต่ละท่อนนะครับมันสิมีความแตกต่างนะครับแต่มันลงโตไปในเพลงเพลงนี้ได้จังไดนี่อยากให้ฟังอืมก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปนั่นก็คือยืนหนึ่งในเขายืนเมาเป็นนองเป็นยังไงครับเพลงที่ว่ายืนเมาเนี่ยที่น้องหญิงร้องอ่ะที่เป็นหางตวัดอ่ะนะครับพี่น้องเคยได้ยินบ่จากปากน้องหญิงที่ร้องเพลงยังไม่เคยและมันเรียกว่าน่าน่าทึ่งไหมมหัศจรรย์บ่อ่านะครับก่อนหน้านี้ย้อนขึ้นไปยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอายนะครับเป็นจังไหนพี่น้องว่าบีบหัวใจบ่นะครับกับการแสดง เอ็ม วี ด้วยซ้ำกับบทเพลงด้วยซ้ำนะครับแล้วนี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งครับนะครับพี่น้องถาฟังนะเพราะเสื้อผมนะครับอีหลีนะครับมันเป็นบทเพลงที่บีบบีบเข้าในหลายห้วงอารมณ์ความรู้สึกในหลายๆจังหวะกับคำว่าเพลงเพลงก็จะมีอินดี้แม่นบ่ครับตามที่เฮาเข้าใจเฮาบ่เป็นโปรดิวที่ว่าเฮาเป็นผู้ฟังแล้วเฮาเข้าใจว่าจังซั่นมันจะมีลูกทุ่งนะลูกทุ่งหมอลำนะครับสตริงแม่นบ่ครับอ่าเพลงแรปอ่าเพลงเพื่อชีวิตอ่าแล้วจะเป็นเพลงอ่าอินดี้เพื่อชีวิตโอ้แม่นบ่แต่ว่าเพลงนี้ถ้าเบิ่งพี่น้องแล้วคีเอทมา มันเข้าไปอยู่ในเพลงนี้ได้จังใดถ้าฟังอยากให้ฟังแฮงอยากให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยนะว่าซื่อ นะฮะอืมแล้วก็มาเรื่องที่สองมาเนี่ย นะครับ <coughs> แล้วมาเรื่องที่สองครับ อหย่างไรเฮ้ยเราเรื่องแรกก็เริ่มเห็นบ่ล่ะ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ก็สัมผัสได้ นะครับ แต่ก็สัมผัสได้ นะครับ ก่อนหน้านี้บอสโจนะครับเลยไปบุก ทุ่งนาพี่จอนนี่นะครับยุมเพื่อบุญมั่งสาหาร นะครับที่มีองค์ปูญานะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนคราชและแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ อยู่พิบูลตอนนี้ไปทำการแสดงอยู่อำเภอพิบูลมังสาหารนะครับแล้วพี่จอนนี่มีความคิดนะครับมีความรู้สึกอยากจะว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับลงไปแสดงนะครับที่ทุ่งนามีลานแสดงด้านหลังให้เรียบร้อยจนได้พากันไปเบิงสถานที่โทรเช็คหาซอนุชนะครับคิวไม่ว่างเลย ก่อนหน้าฝนแล้วต้องการ นะครับอยากจะไปเล่นถวายปูญาเรามีความเรามีความตั้งใจไว้แล้วแล้วนะครับอยากสิ อ่าเขาเอ่นว่ามีบัตรเป็นการกุศล อยากสิซื้อบ่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ นะครับโอ้ยผมขนลุกน้ำพี่จอนนี่นะครับพี่จอนนี่ก็เป็นถือว่าเป็นไอดอลของผมคือกันนะครับ อ่านะ เรามีความตั้งใจว่าจังสัตว์แต่ โทรเช็คคิวฮอดปีหกเจ็ดนะครับ อ่า ยังบ่ว่าก็จนได้ว่าสิเอาเอาปลายปีเนาะจังมันถึกหน้าหนาวจนพุ่นล่ะครับหาบ่ได้ นะครับหาบ่ได้ เปี่ยงขึ้นมาครับคิวหลุดครับวันเสาร์พร้อมครับบารมีปูญาอยู่ทงหน้าพี่จอนนี่ครับ อยู่ใส่อีหลีครับว่างวันที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีนี้ครับปีหกเจ็ดนี่ครับพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงที่ทุ่งนา จอนนี่เมื่อปราบกับอำเภอพิบูลมังสาหาร ป๊าดนะครับ ยกเสเก่าต่อที่หัวสาธุนะครับ ถ้าสำหรับผู้บ่เชื่อบางอาจจะออกว่างมง่ายนะครับแต่ว่าผมเชื่อและผมศรัทธาในเรื่องนี้เลย นะครับ อีหลีนะครับเพราะว่าการที่ผมเชื่อเรื่องนี้แล้ว มันเฮ็ดให้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต ในครอบครัวผมนะครับ ดีขึ้น แล้วมันบ่ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนผมเชื่อครับ นะครับผมเชื่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตั้งบนหลักแห่งความเป็นจริงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาก่อนคือเก่าครับ นี่คือความเชื่อนี่คือความศรัทธานะครับ ตรงกับวันเสาร์แล้ววันเสาร์ที่สิบเจ็ด สุดยอด ดีใจนำพี่โจนี่ดีใจนำแค่ความคิดเล่าไงครับ แล้วประกอบกับบอสโจนะครับ แล้วก็มักเฮ็ดบุญเห็นบ่แล้วมาหาแผงเงินนะครับยามแสดง แล้วทงหน้าพี่จอนนี่นะครับ ผมก็คิดว่าเพิ่นอยู่ใส่กันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งพร้อม อยากให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งไปเล่นให้ปู่กับย่าเห็นนะครับเพราะว่าหยังก่อนหน้านี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับทักไปหานะครับออยแสงสินครับเพื่อที่จะสมัครมาอยู่ทางค่ายนะครับทางค่ายพี่จอนนี่แต่เราก็บ่ได้รับไว้นะครับผมคิดว่าปู่ย่าเราอยากฟังเสียงอีหล่าสายพญานาคย้ำครับว่านี่ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบ่ได้สอนให้พี่น้องงมงายนะครับให้พี่น้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ครับฝากกลุ่มปิดไปนำสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามทักไปได้ที่สาวน้อยเพจแฟนแฟนเพจสามร้อยสามสิบสามบาทถือว่าเอาบุญบานอีหลานำกันบาทเอาบุญบุญประปาบานน้องอิงนะครับวันที่สิบสองนะครับสามร้อยสามสิบสามบาทแล้วเมื่อนี้พอโจน้องอิงนะครับกันไหนมากมากกับผู้หมอนอิงนะครับก็จะมาไลฟ์นะครับขายสินค้าครับเมื่อนี้ครับบ่ายสองพบพอกันเดี๋ยวบอโจเราก็แชร์ไปคือเก่าไลฟ์ทางเพจขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่ครับขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมระวังขอบคุณทุกยอดไลค์ยอด ซับสไครบ์ยอดรับชมยอดแชร์ขอให้พี่น้องรวยๆเฮงปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับหักแพงเบิ่งแย่งกันสวัสดีครับ